สวัสดีครับผมอยู่กับผม NICELionGame ครับผมเหมือนเช่นเคยเนาะ ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะครับผมว่า ไอ้ Mutsuki เนี่ยมันดีกว่ามิเนกาเซยังไงครับผม ทำไมมันถึงได้อยู่ tier หกแล้วก็ ทำไม ทำไมในความคิดของ พวกผมนี่ทำไมมันกากจังครับผมอ่าอันนี้ผมก็จะมาไขข้องใจครับผมว่า ทำไม Mutsuki ถึงได้อยู่ tier หกและ
Engine boost activated.
ทำไม และมันดียังไงครับผมก็ Mutsuki นะผม อ่าเอาความเป็นจริงแล้วผม Mutsuki นี่ มีมีเรือเป็นเรือพิฆาตที่ มีความสามารถพิเศษนะผมก็คือว่าจะมี เอ เอ เยอะกว่าเรือพิฆาตอื่นๆทั่วไปของญี่ปุ่นนะผม ก็สังเกตดูดีๆครับผมอ่า อ่ามิเนกาเซผมจะมี จะมี เอ เอ อยู่น้อยนะผมแต่ว่ามัน แต่ว่ามันมีป้อมปืนถึงสี่อันนะผม แรกคือข้อดีของมันผม อ่า แล้วถ้าพูดถึงเรื่องอ่า ตอร์ปิโดล่ะตอร์ปิโดก็ ตอร์ปิโดของอ่า Mutsuki กับอามิเนกาเซผมก็ระยะทำการก็พอๆกันเลยนะผม แต่ว่า ความเร็วของตอร์ปิโดผมถือว่าน้อยกว่ามิเนกาเซ มากเลยผม ก็
Concentrate fire on the designated
ส่วนป้อมปืนของมิเนกาเซแล้วก็ Mutsuki ผม Mutsuki นี่จะมีป้อมปืนอยู่แค่สองอันนะผม ยังไม่พอหันช้าอีกเนาะ แต่ว่าของมิเนกาเซผมมีป้อมปืนอยู่สี่อันนะผมถือว่าได้เปรียบ Mutsuki ไปเต็มๆเนาะ ข้อเสียของ Mutsuki ผมคือ มัน มันมีตอร์ปิโดที่ ตอร์ปิโดที่ ที่ช้าแต่ว่าระยะทำการก็สิบกิโลเมตรนะผม ข้อเสียของมันอีกอันก็คือป้อมปืนที่มีน้อยเกินไปผมคือมีสองป้อมละ น่าเสียดายผมมันหันช้าผมซึ่งทำให้เป็นข้อเสียของมันอีกสองข้อ ส่วนข้อดีของมันก็คืออ่า มีอ่า มี เอ เอ ผมต่อต้านอากาศยานมากกว่า มากกว่าของ ของมิเนกาเซผม อ่านี่คือข้อดีของมันผมโดยสรุป แล้ว
Engine boost deactivated.
Mutsuki ผมเป็นเรือพิฆาตที่ หน่อมแนมที่สุดในบรรดา เรือพิฆาตของญี่ปุ่น ใน tier ที่ต่ำกว่านะผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากดังนั้นใครที่เล่น Mutsuki ผมผมแนะนำให้ คุณคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินนะผม เรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไว้ผมเพราะว่าประโยชน์ของคุณก็คือ จะช่วยต่อต้านอากาศยานได้ดีผม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่มี skill ในการต่อต้านอากาศยาน แต่คุณก็ยังมีตอร์ปิโดผมซึ่งจะช่วยในการ หักห้ามการเข้าประชิดตัวของพวกเรือพิฆาตหรือว่า เรือ เรือลาดตระเวนนะผม แล้วก็คุณก็ยังจะมีหมอกควันผมที่ช่วยอ่า เขาเรียกว่าอำพรางอำพรางให้ เรือบรรทุกเครื่องบินได้พ้นภัยได้ครับผม ก็ ดังนั้นนะผมถ้าคุณเล่นเรือ Mutsuki ผม อย่า คุณอย่าคิดเข้าไปแลกกับเรือพิฆาตลำอื่นเลยผม ผมแนะนำว่าให้คุณปล่อยปล่อยแล้วหนีปล่อยตอร์ปิโดแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีนะผมอาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะผมสำหรับเรือ Mutsuki นี้ผม ผมไม่แนะนำให้คุณเข้าไปแลกนะผมถ้าถ้าคุณเข้าไปแลกนะผม ก็พยายามเป็นทางเลือกสุดท้ายนะผมในการ ที่คุณเข้าเล่นนะผม ซึ่งก็คือ ภารกิจหลักของ Mutsuki ก็คือคุ้มกันเรือเครื่องบินเข้าไว้ผมคุณจะ ได้ประโยชน์จากตรงนี้ผม ก็เนี่ยครับผมประโยชน์ของ Mutsuki ในในแง่คิดของผมนะผมส่วนอา ส่วนใครคิดว่า Mutsuki มีประโยชน์อย่างอื่นผมก็สามารถเข้ามาพูดใต้คลิปวิดีโอได้เลยผมผมก็จะได้ เอาไปปรับไปใช้ในกลยุทธ์ของตัวเองได้เหมือนกันนะผม ก็ของดีก็เอามาใช้ผมของไม่ดีก็เอาทิ้งทิ้งทิ้งไปเลยครับผม ใครที่มีความคิดดีๆผมก็อย่าลืมมาโพสต์ใต้คลิปของผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม กับการทำคลิป World of Warships นี้ผมผมก็พยายามจะทำ จะทำมาเกมนี้ให้นานที่สุดนะผมแล้วก็ ว่าเกิดมีคนสนใจผม ก็ตอนนี้รู้สึกว่าคนไทยก็จะเริ่มเข้ามาเล่นเยอะแล้วผม ก็เราเล่นตอนนี้เราก็เล่นกับแบบ สิบประเทศอาเซียนแล้วผม ก็ถือว่าสนุกนะผมส่วนมากก็จะเจอก็ เวียดนามนะผมซึ่งมีเยอะมากเลยผมที่มาเล่นเกมนี้นะ โอเคครับผมอ่าเรามาดูสรุปผลกันดีกว่าตอนนี้ฝั่งเราเสียสองลำนะครับแล้วก็ฝั่งข้าศึกเสียไปสามลำก็ถือว่า ยังสูสีนะผมสถานการณ์แต้มของเราก็ยังนำอยู่ที่สามร้อยผม โอ้โหไม่ได้นำแล้วผมตอนนี้ตอนนี้ตกลงมาครับผมเป็นฝั่งข้าศึกนำ นำอยู่สามร้อยสิบหกครับผม เราก็พยายามรักษาที่มั่นนะครับ
All stations, requesting fire support. Reporting the position of a priority target.
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจุด A ยังไม่ได้ยึดผมแต่ว่ามีเรือประจำบานของข้าศึกเข้าไปยึดที่จุด A แล้ว มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยดีกว่า รู้สึกว่า ฝั่งข้าศึกไม่มีเรือพิฆาตครับผมมีแต่เรือ ลาดตระเวนทั้งนั้นเลย แล้วก็ ฝั่งข้าศึกก็เสียเรือพิฆาตไปหมดเลยครับ เนื่องจากการ ใช้กลยุทธ์สายฟ้าแลบผมเข้ามา ทำการยึดพื้นที่ที่จุดนี้ผมทำให้เสียเรือไปเยอะมาก ตอนนี้ส่วน พวกเราแล้วผมฝั่ง ฝั่งข้างบนจุด A นะผมก็ตอนนี้พยายามจะเข้าไปชิดที่จุด A พยายามจะยึดพื้นที่คืนครับ อ่าดูเหมือน ก็ถือว่ายังย่ำแย่อยู่นะผม โอเคตอนนี้ผมจะปล่อยไปดูแล้วนะ โอเคผมปล่อยไปละ ตอนนี้ผมก็พยายามยิงสนับสนุนเข้าไปครับผม ถือว่า ถือว่าเราจะยิงได้ damage น้อยผมแต่ว่า ถ้าทำให้พวกมันติดไฟหรือว่าช่วยในการลดระยะเวลาในการโหลด ทางที่มั่นได้ผมเราต้องพยายามทำไปนะ งั้นผมทำให้ติดไฟละ แล้วก็ยิงของมัน ไฟดับแล้ว โดนไปหนึ่งลูกเอง ก็ไม่เป็นไร มันก็จมแล้ว
The enemy team has taken the lead.
ผมก็จมแล้ว นั่นไง
Enemy battleship sunk.
จมแล้วเพื่อนเราตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พัน โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปช่วยสนับสนุน รู้สึกว่าจะมี เรือจอดนิ่งอยู่เนี่ย ผมจะเข้าไปเอาตัวฟรีดีกว่า
Engine boost activated.
โอเคครับผมเพื่อนตอนนี้เพื่อนเราก็เข้าไปที่จุดเอครับผมแล้วก็มีเรือลาดตระเวนมาจะเข้ามา เข้ามาต่อต้านครับผม ช่างมันเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวฟรีกันเลยว่ะ ซึ่งว่าจะมีตัวฟรีอยู่ที่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับผมซึ่งผมจะต้องเข้าไปประชิดให้ได้ไวที่สุด โอ้โหมาโดนเพื่อนเราจัดการผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่รอดแล้วแหละเรือโอโอบะครับผม แต่เพื่อนเราก็ดู ดูท่าทางก็จะไม่รอดเหมือนกันผมโดนตอร์ปิโดของข้าศึกเข้าไปนั่นไง จมแล้วผม ผมจะเข้าไปจัดการเลยนะ รู้สึกว่าฝั่งเราจะได้เปรียบอยู่นิดน้อยผม แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ ผมก็พยายามจะเข้าไปแล้ว ขอดูแป๊บ รู้สึกว่าเรือมันไม่เคลื่อนที่เลยเนี่ย โอเคงั้นผมก็จะยิงเข้าไปแล้ว โอเคผมยิงเข้าไปละ โอ้โหตอนนี้แต้มของทั้งสองสายผมก็ฝั่งผมก็จะมีอยู่ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยห้าสิบสอง ผมฝั่งข้าศึกจะมี สี่ร้อยสี่สิบสี่ ผม เรามาดูกันผม เดี๋ยวผมจะเข้าไป จัดการเรือทุกเครื่องบินของมันดีกว่าผมที่มีชื่อว่า ซูโฮเหรอโอ้โหซูโฮ ก็เป็นเรือ ดูเครื่องบิน tier ห้านะผมเดี๋ยวเรามาดูตัววิดีโอของเราดีกว่าที่พุ่งเข้าไปผม โดนไหม ตุบ
Engine boost deactivated.
ตุบตุบ เย้
Destroyed.
โอ้ my god จัดการได้ยังไงเนี่ยก็ถือว่าอาวุธจะมาที่เป็นตัวฟรีเลยผมรู้สึกว่าเจ้าของคงไม่อยู่ ก็เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว วิใครเห็นเราอ่ะ โอ้ไม่มันเห็นเราแล้วหรือ อย่า อย่าทำแบบนั้น มา เอาเวอร์อีกหนึ่ง เออเออ ตอนนี้เครื่องบินมันไม่สนใจผมมันกำลังจะกลับไปเติมเสบียงเนาะ โอเคผมตัววิดีโอผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะอยากได้ความชัวร์ผมผมจะเข้าไปที่ระยะสองกิโลเมตร เพื่อให้ตัววิดีโอแล่นเข้าไปได้ถูกเป้าหมายผม เรามาดูกันนะผมว่าอ่า จะโดนไหม โอ้โอ้แต่อ่าดู ดูเหมือนจะมีปืนต่อต้านผม นั่นไง แย่ผมไม่เป็นไรเลือดเราเยอะอยู่ เลือดเราเยอะอยู่ เลือดเราเยอะอยู่ สู้เว้ย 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 อูโน พอพอพอผมว่าเข้าไปมากกว่านี้ผมโดนแน่เลย
Smoke generator started.
ถอยละผมถอยละ โอ้ไม่โอ้ ไม่
Smoke screen set.
หลบได้ปะ หลบได้ไงวะ หลบได้ครับผมผมจะต้องเข้าไปประชิดมากกว่านี้ ผมก็ ผมก็บอกไปแล้วนะผมว่าการเล่นกับเรือไอ้พวกนี้ผมต้องเข้าไปประชิดให้มากๆครับผม เพราะว่ามันหลบเก่งครับผมไอ้ เรือเครื่องบินนะ มันหลบเก่งจริง โอ้โหเลือดผมเหลือเจ็ดพัน เซ็งจริงเซ็งจริง โอเค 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 โอ้ไม่ ทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ย มันยากเย็นจริงๆผมตอนนี้ผมก็พยายามตอบมันอยู่ พยายามจะหวังให้มันไฟลุกนะผมมันจะได้ เครื่องบินมันจะได้ไม่ต้องนั่น โอเคผมปล่อยไปละ ผมปล่อยไปแล้วจะโดนไหมอ๋อ ท่านผู้ชมว่าโดนไหม เย้ โอเคเราจัดการมาได้ละ อ่าตอนนี้ดูเหมือนเราจะได้เปรียบอยู่นะผมอ่า เราได้เปรียบตรงที่ฝั่งเราเหลือเรือเยอะกว่านะผม ก็ถือว่าโอเคครับผม หวังว่าเราจะชนะนะถ้าชนะนี่ผมว่าได้ค่าประสบการณ์เยอะแน่เลย สังหารเรือไปตั้งสามลำ โอเคครับผม เรียกว่าสถานการณ์เราได้เปรียบอยู่ผมถึงแม้ว่าจะเหลืออยู่ที่ห้านาทีก็ตาม เนี่ยผมข้อดีของเรือ Mutsuki ผมคือมันจะสอยเครื่องบินได้เยอะกว่า เรือพิฆาตลำอื่นของญี่ปุ่นผม นี่แหละคือข้อดีของมัน ถ้าพูดถึงเรื่องตอร์ปิโดผม Mutsuki นี่ผมรู้สึกว่า มันจะ มันจะด้อยกว่า จะด้อยกว่ามิเนกาเสะผม นี่มิเนกาเสะนี่ตอร์ปิโดจะจะโหลดไวมากครับผม แต่ว่าของ Mutsuki นี่โหลดช้า โหลดช้าโหลดช้าเออโหลดช้าโหลดช้ากว่า มิเนกาเสะประมาณยี่สิบวิ ส่วนระยะทำการนี่เท่าๆกันเลยครับ ถ้าใครเล่นเรือ Mutsuki นะผมผมแนะนำว่าอย่าไปแลกกับเรือ พิฆาตของอเมริกานะผม เพราะว่าอเมริกาผมถ้าเทียบกับ tier ต่อ tier นะ อเมริกาปืนมันจะ ยิงได้ไวกว่าผมแล้วก็โหลดได้ไวมากเลย ดังนั้นถ้าคุณเจอเรือ พิฆาตของอเมริกาผมผมแนะนำว่าให้อยู่ห่างๆนะผมแล้วก็ พยายามยิงตอร์ปิโดลอยๆเอานะผมอย่าเข้าไปแลกกับพวกมันเลยเพราะว่าพวกมัน เป็นเรือพิฆาตที่เอาไว้ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าเรือพิเรือพิฆาตที่เอาไว้พิฆาตเรือพิฆาตนะผมเออประมาณนั้น แต่ แต่อเมริกาข้อดีของมันเออข้อเสียของมันเรื่องตอร์ปิโดเราก็รู้ๆกันอยู่นะ ส่วนมากใครที่เล่น อเมริกาผม ส่วนมากจะไม่ค่อยกลัวเรือพิฆาตของญี่ปุ่นเท่าไหร่เพราะว่าปืนมันช้าผม แต่ก็ กลัวตอร์ปิโดเหมือนกันนะบางคนก็หลบตอร์ปิโดไม่เก่งผมก็จะโดนตอร์ปิโดของญี่ปุ่นเข้าให้ ทำให้เสียเปรียบได้เหมือนกัน โอเคอ่าตัวนี้มีเรือที่เราจะต้องจัดการอีกสองลำนะผมเป็นเรือประจันบานทั้งสองลำเลย เราไปลุยกัน
Our victory is in sight.
เราไปลุยกันนะครับผม ตอนนี้อ่าฝั่งเราคะแนนอยู่ที่แปดร้อยสิบสองฝั่งข้าศึกอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกอ่ะ ก็ถือว่าเราต้องชนะแน่นอนนะผมเพราะว่าแต้มเราเยอะกว่า แต่มันก็ไม่แน่ผมถ้าเราตายนี่ ตายนี่ซวยเลยนะผม เดี๋ยวขอดูแป๊บ ฟูโซผมใกล้จะเดสมอลเล่แล้วเหมือนกัน
The enemy is about to win.
โอ้ Mutsuki นี่ก็ร้ายเหมือนกันนะผมสังหารไปสองลำละ ถือว่าร้ายกาจผมอย่าดูถูกอ่ะ อย่าดูถูกเชียว นี่ฟูโซเลือดเหลือเหลืออยู่แค่สามพันนะผม โอ้โหคองโกก็ใช่ย่อยผมเลือดเหลือแค่เจ็ดพันเอง ถือว่าทั้งสองลำนี้สาหัส สาหัสเลยแหละ เรายิงข้ามเกาะไม่ได้ผมป้อมปืน แงะไม่สูงนะผม โอเคชนะแน่นอนถ้าโดนดอกนั้นนะ เพื่อนเราก็ส่งตอร์ปิโดไปละถ้าโดนก็ ชนะแน่นอน ตุ๊ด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 โดนไหม โอ้โห ไกลเกิน ไม่จะถึงมั้ยเนี่ย อ้าวสวยละ โอ้โหสถานการณ์นี่ดูเหมือนเรามีโอกาสแพ้ได้เลยนะผม เพราะว่าตอนนี้แต้มของข้าศึก โอ้โหเราชนะแน่นอนครับผม มันพลิกไปพลิกมานะผมทำให้ผมงงไปเลยนะเนี่ยตอนแรกอะเราตอนแรกเรานำผม แล้วตอนนี้เราก็ตามพอตอนนี้เราจมเรือจันบานได้เราก็นำนะผมตอนนี้แต้มเราก็เก้าร้อยยี่สิบละ
The enemy team has taken the lead.
ถือว่านำเยอะผม ดีดี fuck you โอ้ my ทำไมรายการอย่างขนาดนั้น มา fuck you ใส่ใคร อย่ามา fuck you ใส่เรา โอเคครับตอนนี้อ่าสถานการณ์ตอนนี้เราได้เปรียบผมมาฝั่งข้าศึกเหลือแค่หนึ่งลำดูกันสิเราจะรอดไหมเราต้องชนะอยู่แล้วครับผมตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วเหลืออีกห้าสิบห้าวินาทีถือว่าเวลากระชั้นชิดมากครับผมถ้าไม่พลาดอ่าโดนโจมตีเสียก่อนนะผมก็คงจะไม่พลาดเนาะเดี๋ยวนะผมไม่พลาดแล้วมั้งผมไม่พลาดแล้วมั้งไม่พลาดนะขอหลบดีกว่าผมผมขอหลบอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเกิดตายขึ้นมาซวยเลยนะโอเคอีกยี่สิบวิครับผมเหลือยี่สิบวิหวังว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของเราไม่โดนสังหารดูสิดูสิดูสิชนะไหมชนะไหมชนะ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 เย้เย้ชนะครับผมโอ้โหมันจริงๆโอ้โหเป็นตาที่มันที่สุดในชีวิตเลยลุ้นระทึกมากไม่มีใครยอมใครจริงๆเนาะโอ้โหได้เงินหนึ่งแสนหกพันเอ้ยหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสองได้แต้มพิเศษอีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าถือว่าโอเคใช้ได้เลยผมตอร์ปิโดยิงก็ไปจังๆหกลูกนะผมแล้วก็น้ำเข้าห้าลูกจมไปสามลำเราไปดู damage ที่เราทำได้ดีกว่าโอ้โห damage ที่เราทำได้ครับผมเราทำไปทั้งหมดหกหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบแปดครับผมรวมถึงอ่า flooding แล้วก็ไฟอีกไฟไหม้นะผม flooding นี่คือน้ำเข้านะแล้วก็ไฟไหม้แล้วก็ damage ที่ทำได้จากการยิงนะผมหนึ่งหมื่นสามพันนะโอ้มันจริงๆครับผมสำหรับตานี้นะผมใครที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยโอ้รู้สึกกิลำนี้ได้เยอะครับผมค่าประสบการณ์ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยได้ไปสองพันผมได้แค่พันแปดเองโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะผมสำหรับเรือ Mutsuki ครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะผมแล้วก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอยู่กับผมไปนานๆนะผมไปแล้วออนเกมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ